พี่น้องที่รัก วันนี้เป็นวันอาทิตย์รองสุดท้าย ในปีพิธีกรรมของพระศาสนจักรของเรา ในวันอาทิตย์หน้าเราจะทำการสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล วันนี้พระศาสนจักรเตือนเราว่า เราไม่เพียงอยู่ในช่วงสุดท้ายของปีพิธีกรรมเท่านั้น แต่อยู่ในช่วงสุดท้ายของกาลเวลาอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เรื่องราวของหญิงสาว10 คนที่รอคอยการมาถึงของเจ้าบ่าว ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ชี้ให้เราเห็นว่า เราต้องพร้อมอยู่เสมอ สำหรับการเสด็จกลับมาครั้งสุดท้ายของพระคริสต์เจ้า เพราะว่าเราไม่ทราบว่าพระองค์จะเสด็จมาเวลาใด บทอ่านในวันนี้ ก็เสนอแนะแนวทางว่า เรา ควรที่จะ เตรียมตัว ให้พร้อมได้อย่างไร ในบทอ่านที่หนึ่งผู้เขียนหนังสือสุภาษิต เสนอแนะเราว่า เราควรที่จะขยันขันแข็ง เหมือนภรรยาที่ซื่อสัตย์ ภรรยาที่ดียอดเยี่ยม ค่าของเธอนั้นล้ำค่ากว่าไข่มุก เธอไม่เพียงขยันทำงานสำหรับครอบครัว แต่ยังยื่นมือช่วยเหลือคนยากจน และก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่คนที่ยากจนเข็นใจอีกด้วย ค่าของเธอไม่ได้อยู่ที่เสน่ห์ หรือว่าความงามของเธอ แต่อยู่ที่ความยำเกรงพระเจ้า นั่นก็คือ การกระทำในสิ่งที่ สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์นั่นเอง ส่วนในบทอ่านที่สองนักบุญเปาโลเตือนชาวเทสโลนิกา และก็เราทุกคนด้วยว่า วันของพระเจ้าจะมาถึงเหมือนขโมยตอนกลางคืน ช่วงเวลาที่เราไม่ได้คาดคิด และก็ยังไม่พร้อม ท่านบอกว่า เราไม่ได้อยู่ฝ่าย ราตรีกาล หรือความมืด ดังนั้นเราอย่าหลับไหลเหมือนคนอื่น จงตื่นอยู่เสมอ และจงรู้จักประมาณตน เพื่อความพร้อมของตัวของพวกเราเอง เราทุกคน เราแต่ละคนต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสอุปมา ก็เพื่อที่จะชี้ให้เราเห็นว่าการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุด ก็คือ การใช้พระพรที่พระเจ้าประทานให้เราแต่ละคนอย่างเต็มที่ และก็อย่างรับผิดชอบ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนพี่น้องทุกคน พระองค์ทรงเล่าว่า มีบุรุษผู้หนึ่ง จะออกเดินทางไกล จึงเรียกคนใช้มามอบทรัพย์สมบัติให้ตามความสามารถของแต่ละคน จะเห็นได้ว่าคนใช้เหล่านี้ ไม่ได้แข่งขันซึ่งกันและกัน แต่แข่งกับตัวเอง มากกว่า สองคนแรก ซึ่งได้รับ5และก็2ตะแลนตามลำดับ นำเงินที่ได้รับไปลงทุน แล้วก็ได้กำไร2เท่า ส่วนคนที่3ซึ่งได้รับน้อยที่สุดเพียง1ตะแลน ขุดหลุม แล้วก็ซ่อนเงินของนายไว้ หลังจากนั้นอีกนานนายกลับมา แล้วก็เรียกคนใช้แต่ละคนไปพบ เขาพึงพอใจมากกับคนใช้2คนแรก ที่นำเงินไปลงทุน แล้วก็ได้กำไรถึง2เท่า การกระทำของพวกเขาแสดงให้เห็นว่า พวกเขามีความซื่อสัตย์ พวกเขามีความกล้าหาญ ที่จะยอมเสี่ยงแม้กับสิ่งที่เล็กน้อย อย่างที่พวกเราทราบดีการลงทุนนั้นย่อมมีทั้งความสำเร็จ และก็ความล้มเหลว ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสมควรที่จะได้รับการมอบหมาย ให้ดูแลสิ่งที่ใหญ่โต พวกเขาสามารถเข้าไปร่วมยินดีกับนายของตนในพระอาณาจักรของพระเจ้า เมื่อคนใช้คนที่3เข้ามา แล้วก็มอบเงิน1ตะแลนคืนให้แก่นาย พร้อมกับรายงานว่า นายขอรับ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนเข้มงวด เก็บเกี่ยวในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน เก็บรวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ามีความกลัว จึงนำเงินของท่านไปฝังดินซ่อนไว้ นี่คือเงินของท่าน นายโกรธมาก เพราะอย่างน้อยที่สุด คนใช้คนนี้น่าจะนำเงินไปฝากธนาคารไว้เพื่อจะได้ดอกเบี้ย แต่กลับนำเงินไปฝังดินซ่อนไว้ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย สิ่งนี้ทำให้เราคิดถึงคำพูด ของพระเยซูเจ้า เกี่ยวกับ กิ่งก้านที่ไม่บังเกิดผล พระองค์บอกว่าสมควรที่จะตัดทิ้ง และก็โยนลงไปในกองไฟ พ่อคิดว่าอย่างน้อยมี4ประเด็นสำคัญ ที่พระเยซูเจ้า ทรงต้องการบอกกับพวกเรา ผ่านทางอุปมาเรื่องนี้ ประการแรก พระเจ้าประทานพระพรให้เราแต่ละคนแตกต่างกัน แน่นอนเราแต่ละคน มักจะมีความโน้มเอียงที่จะเปรียบเทียบ ตัวเราเองกับคนอื่น เราต้องไม่ลืมว่า จำนวน และก็คุณภาพ ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ เราต้องใช้พระพรที่เราได้รับนั้น ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม ที่เราอาศัยอยู่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ประการที่สอง พระเยซูเจ้าพระองค์ต้องการบอกว่า งานที่เราได้รับมอบหมายนั้น ไม่มีวันหมด เมื่อคนใช้สองคนแรกบอกกับนายว่า พวกเขา ทำกำไรได้2 เท่า นายไม่ได้บอกพวกเขาให้กลับไป และก็พักผ่อนตามสบาย เนื่องจากพวกเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ พวกเขา สมควรที่จะได้รับ ความไว้วางใจและก็ความรับผิดชอบสิ่งที่ใหญ่โตมากขึ้น เพราะ ผู้ที่มีมาก ก็จะได้รับมากขึ้น และเขาจะมีเหลือเฟือ ประการที่สาม คนที่จะถูกลงโทษคือ คนที่ไม่ทำอะไรเลย คนใช้ ที่ได้รับเงิน1 ตะลัน เขาไม่ได้ทำให้เงินของนายสูญหายไปไหน เพียงแต่เขาไม่ได้ทำอะไรกับมันเท่านั้นเอง ถ้าเขาได้พยายาม แล้วก็ล้มเหลว เขาคงได้รับความเห็นใจ และได้รับการอภัยจากนายของเขาอย่างแน่นอน แต่นี่เขาไม่ยอมเสี่ยงทำอะไรเลยเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่น สิ่งนี้ก็ชี้ให้เราเห็นเช่นเดียวกันว่า ไม่เพียงแต่คนที่กระทำความชั่วเท่านั้น ที่จะได้รับการลงโทษ แต่คนที่ไม่ยอมทำความดีอะไรเลยเนี่ย ก็สมควรได้รับการลงโทษเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะสามารถเข้าสู่เมืองสวรรค์ได้การไม่ทำความชั่วอย่างเดียว ถือว่าไม่เพียงพอ เราต้องทำความดีเพื่อส่วนรวมด้วย ประการสุดท้ายที่พระเยซูเจ้าต้องการบอกเราก็คือ ผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้น แต่ผู้ที่มีน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย คำพูดนี้ ถ้าเราฟังดูผิวเผิน ดูเหมือนว่าจะไม่ยุติธรรม เหมือนกับการปล้นคนจน ไปเพื่อที่จะไปให้กับคนรวย แต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการบอกกับพวกเรา ในที่นี้ก็คือ ผู้ที่แบ่งปัน ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีที่ตัวเองได้รับเนี่ยด้วยใจอบอ้อมอารี จะพบว่า ตนเองมีความสามารถมีความรู้เพิ่มมากขึ้น ตรงกันข้ามผู้ที่เก็บมันไว้ ด้วยกลัวว่าคนอื่นจะรู้คนอื่นจะเก่งเท่ากับตัวเอง ไม่ยอมแสดงออก นานวันเข้าความรู้ความสามารถนั้น ก็จะหดหายไปเรื่อยๆเขาจะลืมมัน เพราะไม่ได้ใช้ พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ทรงบอกอย่างชัดเจน ผู้ที่รักษาชีวิตของตนเองไว้ จะสูญเสียชีวิตนั้น แต่ผู้ที่แบ่งปันสิ่งที่ตนเองมี กับคนอื่น จะพบว่ายิ่งให้ ยิ่งใช้ก็ยิ่งมีมากขึ้น นี่คือกฎแห่งพระวรสาร นี่คือกฎแห่งชีวิตคริสตชนของพวกเราทุกคน พี่น้องที่รัก พ่อคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดี ที่เราจะพิจารณาไตร่ตรอง ถึงพระพรที่พระเจ้า ประทานให้กับเราแต่ละคน ซึ่งแน่นอนแตกต่างกัน อาจจะเหมือนกันด้วย พระพรต่างๆเหล่านี้เราต้องเข้าใจว่า มีไว้เพื่อผลประโยชน์ ของส่วนรวมไม่ใช่มีเพื่อความดีหรือว่าประโยชน์ของพวกเราเองเท่านั้นแต่มีเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องทุกคน คำถามก็คือว่า เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า เราได้ใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานั้น อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ถ้าวันนี้ถ้าเราต้องไปพบกับพระเยซูเจ้า และพระองค์ถามเราว่า ท่านได้ใช้ความรู้ ท่านได้ใช้ความสามารถ ท่านได้ใช้ทรัพย์สินเงินทอง ที่เราประทานให้กับท่านอย่างไร มีใครบ้างไหม ที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ และพวกเขาได้รับอย่างไร เรามีคำตอบ สำหรับพระองค์แล้วหรือยัง และถ้าเรายังไม่มี เรารู้หรือไม่ว่า เราควรจะทำอย่างไร ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน